ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ ชนะพลสุภาพบุรุษในสายตาสาวๆ เวลานี้เปลี่ยนไปเป็นคนละคน คนอย่างเขามีความอดทนไม่มากเลย นั่นเพราะเขาไม่เคยถูกขัดใจมาก่อนโดยเฉพาะจากผู้หญิง เนื่องจากเขามีแต่ได้กับได้ สาวสวยส่วนมากจะไม่มีปากเสียง หากมีปัญหาเขาจะฟาดหัวด้วยเงินที่เขามีทุกอย่างก็จบ บางรายก็อับอายจนล่าถอยไป ผมก็อยากจะรู้นะทิพย์ว่าคุณจะแน่สักแค่ไหน อย่างคุณกล้าเสียชื่อหรือไง บริษัทของคุณมีชื่อเสียงด้วยนะ พนักงานทำอะไรเป็นข่าวแน่ๆ แล้วคุณล่ะคะ คุณคิดว่าตัวเองวิเศษนักหรือไง เมื่อคุณกล้าฉันก็กล้า ไม่เห็นจะเสียหายตรงไหนเลย อย่าลืมนะ ว่าคุณเป็นผู้หญิง คุณเป็นฝ่ายเสียหายไม่ใช่ผม ขอเถอะ เลิกแล้วต่อกัน กลับไปบ้านคุณซะ ผมไม่อยากทำร้ายคุณเลย ก็เอาสิคะ อยากรู้ว่าคุณจะทำอะไรฉัน ชนะพลขบกรามแน่น ขณะที่ช่อทิพย์เชิดหน้าใส่อย่างไม่กลัวเกรง เท่ากับยั่วอารมณ์เขาให้เดือดพล่าน อย่ายั่วผมมากกว่านี้นะทิพย์ เขาดึงตัวช่อทิพย์เข้ามาใกล้ๆ ฉันจะยั่วคุณ ทำไม ก็ทำแบบนี้ไง โอ๊ย หญิงสาวร้องด้วยความเจ็บปวด เมื่อชนะพลตบหน้าหล่อนเต็มแรง ร่างบางนั้นเซถลาไปชนผนังห้องดังโครม แก้มแดงเป็นริ้วฝ่ามือ แรงกระแทกทำให้เลือดไหลปริ่มออกมาจากปากหล่อน เนื้อแก้มแดงกระทบกับพื้นจนเป็นแผล ไอ้หน้าตัวเมีย ทำร้ายผู้หญิง แก แกไม่ใช่คน แทนที่ช่อทิพย์จะกลัว หล่อนกลับกระแทกเสียงใส่เขา แถมยังถุยน้ำลายรดเขาอีก จึงทำให้ชนะพลรู้แก่อารมณ์ดุดันอย่างแท้จริง สันดานต่ำของเขาแล่นพล่านขึ้นมาอย่างมิอาจระงับได้ เขาเตะร่างบางนั้นอย่างไม่ยั้ง ช่อทิพย์ปัดป้องเท่าที่ความสามารถหล่อนจะมี แต่แล้วหล่อนก็ต้านเรี่ยวแรงของเขาไม่ไหว ทรุดฮวบลงกับพื้นร้องไม่ออก เพราะจุกเสียดเจ็บแปลบไปทั่วตัว เป็นยังไงบ้างล่ะ ทีนี้ยังจะทำอวดเก่งอีกไหม ยังไม่พอ กูจะทำให้มึงรู้ว่าคนอย่างกูเวลาเอาจริงนะ น่ากลัวแค่ไหน อีสารเลว เขาเปลี่ยนสรรพนามกับหล่อนเป็นอย่างอื่น ยามที่รู้โทสะเต็มที่ เท้าเหยียบร่างที่นอนกับพื้น สีหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวดของช่อทิพย์ ไม่ได้ทำให้ชนะพลสงสารเลยสักนิด เขากระทืบซ้ำอยู่หลายหนจนหล่อนสลบเหมือด ฮึ เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับคนอย่างชนะพล ให้มันรู้ซะบ้าง สมน้ำหน้า ทำเป็นเก่งนักก็ต้องเจอแบบนี้ล่ะ แล้วถ้ากูกลับมายังเห็นหน้ามึงอยู่ที่นี่แล้วก็ มึงต้องเจ็บตัวมากกว่านี้แน่ เขาหุนหันออกจากบ้านไป ปล่อยช่อทิพย์นอนสลบอยู่กับพื้นอย่างน่าสงสาร นานทีเดียวหญิงสาวจึงรู้สึกตัว หล่อนเจ็บปวดร้าวไปทั่วร่าง เวลานี้ไม่คิดถึงใครนอกจากเพื่อนรักเพียงคนเดียว แม้ว่าจะเคยสบประมาทเพื่อนเอาไว้ แต่เชื่อว่านินฤดีคงไม่ถือสา หล่อนจึงคลานมาค้นหาโทรศัพท์มือถือในกระเป๋า กดเบอร์เพื่อนรักทันที นุ่น นุ่นช่วยด้วย ทิพย์ร้องไห้ ทิพย์ เธอร้องไห้ทำไม ไหนว่ามีความสุขอยู่กับนายชนะพลไง หรือคิดจะโทรมาเยาะเย้ยฉัน บอกแล้วไงล่ะ ว่าฉันไม่ได้สนใจผู้ชายคนนี้แล้ว เลิกตอแยกับฉันเสียที พูดจบประโยค หล่อนก็ได้ยินเสียงร้องไห้โฮตามมาทางซ้าย เกิดอะไรขึ้นฮึทิพย์ ร้องไห้ทำไม นุ่น ฉันเชื่อเธอแล้ว เขาเลวจริงๆ ตอนนี้เขาทำร้ายฉันปางตาย ช่วยมาพาฉันไปจากที่นี่ที บ้านเขาเธอรู้ใช่ไหม ฉันอยู่ที่บ้านของเขา นี่เธออย่ามาหลอกฉันเลย เธอคิดร้ายกับฉันหรือเปล่า ฉันบอกเธอแล้วไงว่าจะไม่ขัดขวางเธอตามสบาย นุ่น ฉันรู้ว่าเธอโกรธฉัน แต่เรื่องจริงนะ ฉันต้องการความช่วยเหลือ ช่วยฉันด้วย มันซ้อมฉันปางตายเลยตอนนี้ พอฉันรู้ความจริงว่ามันสารเลว ตกลง ฉันจะเชื่อเธอดูสักครั้ง นินฤดีไม่มั่นใจเลย แม้จะห่วงเพื่อนแต่เกรงว่าเพื่อนจะเล่นไม่ซื่อ เพราะคนอย่างช่อทิพย์เคยทำให้หล่อนเห็นมาแล้ว แก่งแย่งชิงดีมาตลอด แทงข้างหลัง แต่นั่นแหละ ไม่ไว้ใจอย่างไรก็ต้องไปตรวจสอบดู กลางคืนแบบนี้มันเปลี่ยวและเงียบ เมื่อเดินทางออกไปหมู่บ้านจัดสรรแห่งนั้น ครั้นจะหาเพื่อนไปด้วยก็ไม่มีใครจำต้องเสี่ยง ไปมันคนเดียวและเป็นการเดินทางที่ช้าและระวังตัว หลังสี่ทุ่มไปแล้ว นินฤดียังมาไม่ถึง ขณะที่ชนะพลหายออกไปกว่าสองชั่วโมงจึงกลับเข้ามา เขาเมาพอสมควรแล้ว ก็หอบของลงจากรถพรุงพรัง ช่อทิพย์ถูกทำร้ายอย่างหนัก หล่อนไม่สามารถลุกเดินได้สะดวก เลือดไหลออกจากอวัยวะบางส่วนของหล่อน สิ่งที่พอทำได้คือขยับไปหลบเขา รอเพื่อนมาช่วย นินฤดีไม่ได้บอกใคร ไม่แจ้งแม้แต่ตำรวจ นั่นเพราะไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เพื่อนพูดคือเรื่องจริงหรือเปล่า ไงแม่คนเก่ง ยังนอนรอฉันอยู่อีกเหรอฮะ ดีมาก ฉันเตรียมของขวัญมาให้เธอแล้ว ชนะพลบอกอย่างขรึมๆกินเหล้าคลุ้งไปหมด เขาวางถุงดำห่อใหญ่ลงบนโต๊ะริมห้อง จากนั้นก็วางกล่องพลาสติกลงใกล้ๆกัน ช่อทิพย์มองเขาด้วยความหวาดกลัว ขณะที่เขาหันมายิ้มเย็น ถ้าคุณไม่ชอบ ทิพย์จะไปค่ะชนะพล อย่าทำร้ายทิพย์เลยนะคะ ทิพย์กลัวแล้ว ไม่เก่งอีกแล้วเหรอ แต่เสียใจนะ เธอทำให้ความเมตตาฉันหมดไปแล้ว อีกอย่างฉันก็ไม่ต้องการให้เธอไปพาใครมาวุ่นวายกับชีวิตฉันอีก พอกันที เขาเดินมานั่งยองๆข้างตัวหล่อน ช่อทิพย์ขยับไปจนชิดผนัง เขากระชากผมหล่อนให้เงยหน้าขึ้น มองฉันนางตัวดี คิดจะขวางทางฉันใช่ไหม ลองดู คนอย่างฉันมันทำอะไรง่ายขนาดนั้นเหรอ ดู เขาตวาดลั่นจนช่อทิพย์ผวา แล้วกระชากศีรษะหล่อนกระแทกกับผนังอย่างแรง จนเลือดไหลโกรกจากขมับเป็นทาง หล่อนเม้มปากตรงเจ็บปวด แต่พยายามทนรอว่าเมื่อไหร่นินฤดีจะมาถึง อุปกรณ์ที่จะช่วยให้เธอสบายขึ้น ชนะพลเดินไปเอากล่องพลาสติกนั้นมานั่งใกล้ๆ แล้วบอกขรึมๆ ช่อทิพย์มองดูกล่องพลาสติกใสนั้น พบว่ามันบรรจุมีดคัตเตอร์ไว้หลายอัน ยังใหม่เอี่ยมไม่ทันแกะกล่องเลยสักชิ้น ชนะพลเพิ่งมาแกะต่อหน้าหล่อน คุณจะทำอะไร อย่านะ หญิงสาวเสียงสั่นมองการกระทำของเขาอย่างหวั่นหวาด ความกลัววิ่งไปทั่วร่าง ชนะพลยิ้มเย็น ทำให้เธอสบายไง รู้ไหม ถ้าไม่มีเธออะไรอะไรมันคงจะปลอดโปร่ง ไม่ค่อยจะมีใครสนใจฉันอีก คิดจะหักหลังฉันงั้นเหรอ มันไม่ง่ายอย่างที่เธอคิดเลย ช่อทิพย์ อย่านะ อย่าทำอะไรฉัน ช่อทิพย์ลนลาน เมื่อเขาเอาคัตเตอร์จ่อมาที่ลำคอ ไม่ต้องกลัว มีดมันคม เธอจะเจ็บนิดเดียวก็หายแล้ว ใจเย็นๆ หายใจลึกๆ ทำใจให้สบาย ไม่นะ อย่า ช่อทิพย์แทบช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้เลย นอกจากขยับหนี ซึ่งมันไม่ได้ทำให้หล่อนหลุดพ้นคมมีดไปไกลนัก ชนะพลใจโหดเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด เขากรีดมีดที่หลอดลมของช่อทิพย์ ฉับพลันเลือดก็พุ่งกระฉูดอย่างสยดสยอง หญิงสาวผวาขึ้นสุดตัว ก่อนที่ดวงตางามนั้นจะเบิกค้าง ร่างสั่นกระตุกครู่หนึ่ง จึงสงบนิ่ง ทว่าดวงตานั้นเบิกโพลง ตายเสียได้แหละดี อยากจะวุ่นวายกับฉันนัก ยังเหลือแต่เพื่อนของเธอ มันทำให้ฉันเจ็บปวดมาก ไว้ค่อยคิดบัญชีภายหลัง ชนะพลคำรามในลำคอ แล้วคว้าถุงดำมาวางข้างๆ จากนั้นเขาก็ใช้ใบมีดกรีดเนื้อหล่อนหั่นออกเป็นท่อน แยกศีรษะและลำตัว มันเป็นพฤติกรรมที่เหี้ยมโหดอย่างไม่น่าเชื่อ ชนะพลสนใจกับการกระทำตรงหน้า จนไม่ได้ยินเสียงรถที่แล่นมาจอดสนิทอยู่หน้าบ้าน กระทั่งนินฤดีก้าวขึ้นมาข้างบนแบบระมัดระวังตัว และแล้วหญิงสาวก็อ้าปากค้าง ยกมือทาบอก สยองกับสิ่งที่เห็นเต็มตา ทิพย์ อะไรกันนี่ ชนะพลชะงัก หันมามองทางต้นเสียงทันที แล้วเขาก็ผละจากร่างไร้วิญญาณของช่อทิพย์ ก้าวพรวดมาที่ประตูตรงนั้น นินฤดียังหนีไปไหนไม่ไกลเลย มาก็ดีแล้วนางตัวแสบ ฉันกำลังคิดจะไปตามเธออยู่ พอดีเลย หลังจากเสร็จงานนี้แล้ว ขอบใจนะ ที่ไม่ทำให้ฉันเสียเวลาเลย แก แกฆ่าทิพย์ไอ้ฆาตกร แกมันไม่ใช่คน หล่อนสบถใส่เขาแล้วก็วิ่งหนี แต่ชนะพลกระโดดคว้าตัวไว้ได้ อย่านะ ปล่อยฉัน นินฤดีดิ้นรนเอาตัวรอด ปล่อยเหรอ มันคงโง่ไปมั้งถ้าทำอย่างนั้น แกสมควรตายพร้อมกับเพื่อนจอมจุนจ้านของแก รู้ไหม มันขู่ฉัน ถ้าฉันทำร้ายแก ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนทำให้ฉันโกรธเหมือนพวกแก เพราะฉะนั้นพวกแกสมควรตาย ชนะพลลากหล่อนเข้ามาในห้องจนสำเร็จ แล้วเขาก็ชกท้องหล่อนจนตัวงอ นินฤดีจุกเสียดนั่งอยู่กับพื้น ชนะพลใจเย็นและเลือดเย็นเหลือเชื่อ เขาเดินไปเช็ดมีดเปื้อนเลือดช้าๆ แล้วหันมาทางเหยื่อสาว จังหวะนั้น หญิงสาวพยายามข่มความเจ็บปวด ตั้งสติให้มั่นคงคอยจังหวะที่เขาเข้ามาใกล้ เธอนี่ดูดีๆก็สวยน่านอนด้วย เสียแต่ร้ายกาจจนฉันกระเดือกไม่ลง และฉันก็ไม่ต้องการเก็บเธอไว้รกโลกร่วมกับฉันอีกแล้ว ชนะพลขยับปลายมีดมาหาหลอน นินฤดียกขาสองข้างยันโครมออกไปเต็มแรง จนชนะพลหงายหลัง เพราะความประมาทของเขาแท้ๆ คิดว่าเหยื่อหมดพิษส่งแล้ว นางสารเลว แกหลอกฉันอีกแล้ว เขาคำรามยันตัวลุกขึ้น แต่นินฤดีก็กัดฟันวิ่งออกไปจากบ้านนั้น เวลานี้ดึกดื่น หมู่บ้านชานเมืองเงียบเชียบ รถราเข้าออกมีน้อยเหลือเกิน นินฤดีวิ่งไปหารถของตัวเองลุกลี้ลุกลน จะติดเครื่องก็หากุญแจรถไม่เจอ ชนะพลวิ่งตามมาติดๆ ดังนั้นนินฤดีจำต้องทิ้งรถไว้ มือถือก็อยู่ในรถเสียด้วย หล่อนเลยไม่รู้ว่าจะแจ้งความอย่างไร ตอนนี้มีแต่ชะตากรรมกับดวงเท่านั้นที่พาให้หล่อนรอด จะหนีฉันไปไหนพ้น ที่นี่มันบ้านของฉันนะ เธอไม่มีทางหนีไปไหนได้หรอกนางตัวแสบ ยอมรับชะตากรรมของเธอเสียเถอะนา เสียงเขาไล่หลังมาติดๆ นินฤดีเหนื่อยจนแทบวิ่งไม่ไหวแล้ว ขาหล่อนอ่อนล้าลงทุกทีหายใจไม่ทัน แล้วหญิงสาวก็ล้มลง จังหวะนั้นแสงไฟหน้ารถก็สาดมาเป็นทาง ทำให้ชนะพลหยุดชะงัก